ล้อล้อเราคือจุดหมุน พอถึงล้อในอ่ะตรงโค้งอ่ะล้อในอ่ะ ตาเราต้องมองว่าพอล้อห่าง ห่างอะไรอย่างกลวยไม่เกิน ยี่สิบเซนอ่ะเราหักได้เลยนะ
เออคุณหนึ่งเดินสาย
แล้วหน้าต้องระวังหน้าจะไม่พ้นด้วย
ผมเป็นเรื่องปกติครับ
ดูหน้าดูหน้าซ้อมดิ
<laughs>
เท่านึง
ใช่ใช่ใช่
แล้วรถหนักจะยากกว่านี้อีกเท่านึง
เยี่ยมหน้ามาก
นะอันนี้มันเป็นรถเบาให้เราลองก่อนถ้ารถหนักเนี่ยฟีลลิ่งมันจะไปอีกแบบหนึ่งมันจะคนละอย่าง อ่ะลองดู ลองไปคนละรอบเดี๋ยวเราจะสอบ
ตามยังไงเมื่อกี้เนี่ย
วงโค้งอ่ะ เราต้องมองกระจกหลังแล้วก็เผื่อหน้าเผื่อวงเลี้ยวหน้า เผื่อวงเลี้ยวหน้าด้วยเนี่ยพอท้ายเปิดห่างปุ๊บหน้าจะไม่พ้น โอเค เราต้องมองหน้าและเผื่อหลังด้วยมองกระจกหลังเวลาเข้าโค้งทุกครั้งอ่ะ หักหักเพิ่มอีกหักเพิ่มอีกเออหักอีกอ่าหักอีกนั่นแหละ ดึงตรงไปตรงไปตรงไปเอาหักให้หมดเลยหักกลับให้หมดเลย หักกลับให้หมดเลย นั่นแหละ เอาเดินหน้าหักขวามา หน้าขวามาโอเคสวยงาม เนี่ยแต่แค่รถอยู่ในแนวกลวยก็ผ่านแล้ว ให้รถอยู่ในแนวเส้นอ่ะ
อ๋อให้มันอยู่แนวเส้นนี้
ใช่
กระจกมันหลอก
กระจกรอเอาผ้าไปแขวนไหม เอาไหม เอาผ้าไปแขวนดิจะได้ไม่หลอกไง
ก็อันนี้เขาบอกให้ล้ออยู่ในเส้น
อ่า ถอยแล้วหักให้หมดเลย อ่าหักหมดเลย ถอยแล้วหักหมดเลย หักหมดเลย ถอยมาหักหมดเลย เออหักไปหมดเลย หักหมดเลย ไปหมดเลย มองฝั่งขวาด้วย
จานต้องถอยเข้านี่ด้วยใช่ไหมครับต้องถอยเข้านี่ด้วย อ๋อถอยตรงอย่างเงี้ยนะ
นะ
ถอยแบบเนี้ยตรงเข้าอย่างเงี้ยนะ
ถ้าไม่ถ้าไม่มั่นใจแล้วก็ยื่นตรง
อ่าแนวเนี้ยนะ อ๋อถอยเข้าตรงนี้ก่อนใช่ป่ะ
อ่าแล้วยื่นตรงถ้าไม่มั่นใจหักขวาแล้วยื่นหักซ้ายยื่นตรงมา
เราถ้าเราเดินหน้าเข้าได้ไหมได้เหมือนกัน
อ่ายื่นตรง อ่าถอยแล้วหักให้หมดเลย อ่าหักหมดเลย อ่าถอยแล้วหักหมดเลย หักให้หมดเลย ถอยมาหักให้หมดเลย เออหักไปหมดเลย เลย ไปหมดเลย มองฝั่งขวาด้วย นะ ถ้าไม่ถ้าไม่มั่นใจแล้วก็ยืดตรง อ่ะแล้วยืดตรงเนี่ยไม่มั่นใจหักขวาแล้วยืดหักซ้ายยืดตรงมา อ่ายืดตรงโอเค แล้วก็หักให้ตรง โอเค นี่แหละ อ่าครับเนี่ยให้หน้ารถเสมอกลวยดิ โอเค เอาไว้ รถ มุมมองวงย้อนเราจะเปลี่ยนเห็นไหม มันจะหลอนตาเราอ่ะ เข้าใจไหม นี่เวลาเราไปทำงานเนี่ยอย่าไปขับขี่กันบนถนนอย่าลืมว่าเราไม่ได้ไปเฉพาะตัวเรานะ แต่เราเอาชื่อเสียงบริษัทเราไปด้วยแล้วเอาโลโก้เราติดไปด้วย อย่างเวลาจะ
สอง หนึ่ง